โอมจริงๆคือใครโอมจริงๆชอบอะไรโอมจริงๆเป็นยังไงจนเจอเนี่ยคือรางวัลของตัวผมที่ผมได้ซึ่งมันได้มาเมื่อไม่นานมากมานี้ด้วยเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะเราจะต้องคิดมากกว่าเรียนรู้มากกว่าเราผิดพลาดแบบคนอื่นมันก็จะแรงกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโคตรโชคดีเลยคือผมโตไวกว่าคนวัยเดียวกันผมมั่นใจจุดนี้มากเหมือนเหมือนมือไม่ถึงอ่ะอ่ะพูดตรงๆเลยก็เลยแบบเครียดไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในหัวผมทุกวันในช่วงการทำงานในช่วงแบบ
อืม อ่า
สามสี่ ปีแรกมากๆเลยผมว่าผมได้รู้จักตัวเองนี่คือความภูมิใจที่สุดของผมแหละผมรู้ว่าผมเป็นใครผมชอบอะไร
ก็วันนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงหนุ่มท่านหนึ่งนะคะก็เป็นนักแสดงที่ต้องบอกว่ามาแรงมากนะคะในปีพศนี้เลยมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเขานะคะผ่านผลงานการแสดงมาแล้วทั้งซีรีส์ทั้งภาพยนตร์นะคะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสาม เรื่องด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะคะวันนี้เราก็ดีใจมากนะคะที่จะได้มาพูดคุยถึงแง่มุมในการทำงานของตัวเขานะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องโอมภวัต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
โอมภวัตนะครับ
ค่ะต้องบอกก่อนก่อนอื่นขอพูดก่อนเลยว่าตัวจริงหล่อกว่าในซีรีส์มากๆ
ครับ โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> พี่เห็นหน้าเรามาตั้งแต่สมัยพี่ยังเรียนอยู่
อ๋อ
เมื่อแบบเกือบสิบปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ถึงถึงได้ว่า
ประมาณแปดแปดปีอะ
อ่าแปดปีที่อยู่ในวงการนี้พี่ตกใจมากที่แบบเราเพิ่งอายุยี่สิบสี่ปีเอง
ใช่ครับ คือผมเริ่มทำงานครั้งแรกตอนประมาณสิบหกมห้า
นานมาก
ใช่ครับเรื่องแรก
ยังจำช่วงเวลานั้นอยู่ได้ไหมคะช่วงที่แบบเข้าวงการมาใหม่ๆมันเป็นยังไงบ้าง
จำได้ครับ จำได้ตอนนั้นได้ไป cast ซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่าตอนนั้นเป็น
อืม
Make It Like the Series แต่ยังไม่รู้ชื่อใช่ไหมไป cast แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่า cast คืออะไรเขาก็บอกให้ไปถ่ายไปไปลองไปเจอไปคุยอย่างเงี้ยเราก็ไป
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็บอกว่าได้เล่นซีรีส์นะตอนนั้นผมไม่เข้าใจด้วยว่าคำว่าได้เล่นซีรีส์หรือว่าตรงเนี้ยมันคืองาน
อืม
เราแค่คิดว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวมีคนโทรไปบอกให้ว่าเราจะต้องไปถ่ายอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยความเข้าใจเราคือแค่นั้นเลยแล้วเราก็แค่
อืม เหมือนได้ไปเล่นอะไรอย่างงี้แทนอ่า
ไปสนุกแล้วก็ได้ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเลยแค่นั้นจริงๆ
อืม
จนถ่ายไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> ช่วงแรกนะช่วงช่วงหมายถึงว่าช่วงซีรีส์เรื่องแรกครับจนประมาณหนึ่งแล้วเริ่มโดนโดนว่าเริ่มโดนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
เริ่มแบบอ๋อโอเคครับมันคืองานมันคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เติบโตปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อืม อืมตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เราก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆเนาะทีเนี้ยก็เลยอยากถามว่าไปตั้งแต่ตอนนั้นอะเราได้พัฒนาได้ปรับเปลี่ยนอะไรตัวเองเกี่ยวกับงานการแสดงตรงนี้บ้างเหรอคะ
ครับ เยอะมากเลยครับตั้งแต่เรื่องแรกเลยเพราะว่าตั้งแต่เรื่องแรกคือผมไม่เข้าใจการแสดงเลยผมไม่รู้ว่านี่คือเราดูละครเราเรานั่งดูอยู่บ้านดูหนังดูอะไรเงี้ยแต่เราไม่เข้าใจว่าการที่เราต้องไปเป็นตัวละครสักตัวหนึ่งจริงๆมันมันคือยังไงอันนี้คือไม่เข้าใจเลยแล้วก็
อืม ค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้เรียน acting เอ่อโดนไกด์บ่อยๆหรือว่าแบบทำงานกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามีคือผมจะชอบดูงานตัวเอง
อืม อ
แล้วแก้ไขในืงานต่อๆไป
ม
สมมุติว่าวันนี้เราถ่ายเรื่องนี้ไปแล้วเราแบบ เล่นยังไม่ถึงยังไม่ชอบอะไรเงี้ยเรื่องหน้าถ้ามีอะไรประมาณใกล้ๆอย่างเงี้ยเราจะเอาประสบการณ์ที่เราผิดพลาดไปอะมาเรียนรู้แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นในครั้งต่อๆไป
เรียกว่าเรียนรู้ผ่านทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติด้วยเพราะว่าเราก็
เรียนรู้ใช่ครับ จริงๆเน้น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 เลยคือปฏิบัติเลยจะเน้นเน้นเน้นการทำงานจริงแล้วก็แค่ว่าวันนี้จะต้องดีกว่าเมื่อวานวันนี้จะต้องมีอะไรใหม่กว่าเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยตลอดในทุกๆงานจนถึงวันนี้ด้วยครับ
อืม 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 อืม
เพื่อไม่ให้งานมันน่าเบื่อด้วยแหละแล้วก็เพื่อที่จะคือผมเป็นคนที่อยากจะเติบโตขึ้นในทุกๆวันแล้วผมไม่อยากอยู่กับที่วันนี้เล่นได้เท่านี้พรุ่งนี้ต้องเล่นได้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย
อืมอันนี้พี่ก็สัมผัสได้เพราะพี่ดูงานเรามาตลอดจริงๆเออตั้งแต่แบบสมัยนู้น
ใช่ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
Make It Right เนาะแล้วก็มา
ใช่ครับ
The Shipper พี่ก็ดูแค่เพื่อนครับเพื่อนพี่ก็ดู
The Shipper ใช่ โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
เออพี่เห็นหน้าเรามาตลอดจริงๆ
มันต่าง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 ไหม
มันต่างไหมมันพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใช่และอย่างที่บอกว่าพี่อะตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าเราอายุแค่ยี่สิบสี่
ขอบคุณครับ ยี่สิบสี่จริงยี่สิบสี่ครึ่งอะ
เออ <laughs> ยี่สิบสี่คือ
ยี่สิบสี่ครึ่ง
อ่ะงั้นถามว่าด้วยวัยยี่สิบสี่แล้วก็ด้วยการแสดงของเราด้วยชื่อเสียงเงินทองที่เข้ามาชีวิตส่วนตัวของเราแน่นอนว่ามันหายไปถูกไหมเรา balance สิ่งนี้ยังไงระหว่างเรื่องการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของเรา
จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะเป็นเรื่องที่ยากมากๆคือหลายคนอาจจะมองแค่มุมมองที่เป็นเอ่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นว่าเอ้ยมีชื่อเสียงมีเงินทองมีแฟนคลับเอยอะไรเอย
อืม ค่ะ
แต่จริงๆการ balance ชีวิตมันโคตรยากเลยคือตอนเอาเอาช่วงแรก
อืม
phase แรกเลยคือ เพื่อนไปกินข้าวกันตอนเลิกเรียนสมัยที่ผมอายุสิบหก
ค่ะ
ผมไม่ได้ผมต้องไปถ่าย
อ่า อืม
อย่างเงี้ยหรือว่า ติดอันนี้ติดทำงานนี้จนเพื่อนไม่ชวน จนเรากลายเป็นแบบจากเด็กๆเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยน้อยใจว่ะทำไมวะทำไม ก็มึงไม่ว่างอ่ะเนี่ยคือเหตุผลแล้วได้คำตอบมาอย่างเงี้ยตลอดตลอดจนโตขึ้นก็
อืม
เจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเวลาเราจะทำอะไรเนาะเราเราอยู่ใน
ค่ะ
พื้นที่สาธารณะเราจะต้องคิดมากกว่าเรียนรู้มากกว่าเราผิดพลาดแบบคนอื่นมันก็จะแรงกว่า
อ่า
นึกออกไหม บทที่ตามมาอะไรเงี้ยมันมันเป็นการที่ทำให้เรา
เข้าใจค่ะ
โตและเรียนรู้ช่วงแรกๆคือผมต่อต้านมากเลยต่อต้านมากๆว่าเอาชีวิตของกูกลับคืนมาทำไมกูไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นวะเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในหัวผมทุกวันในช่วงการทำงานในช่วงแบบ สามสี่ ปีแรกมากๆเลยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่สัมผัสได้ถึงความโตขึ้นจริงๆว่า แต่ละงานมันก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกันไปอ่ะสมมุติว่าเป็นหมอคุณก็ไม่มีเวลา
อืม อ่าใช่
คุณก็ต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าคนอื่นทำไมอาชีพอื่นไม่ต้องอ่านสมมุตินะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แต่ละอาชีพมันมี condition ที่ต่างกันมันเหมือนเราค่อยๆเรียนรู้และ
อืม
balance แล้วยอมรับมันมากขึ้นสิ่งที่ผมทำคือผมเอามา blend เข้ากับความเป็นตัวตนค่อยๆ blend ค่อยๆเรียนรู้อะไรที่ อะลุ่มอล่วยได้เราก็ยอมไปอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราเราเรายังคงอยากจะคงความเป็นตัวตนตรงนี้เอาไว้เราก็จะทำให้มันพอดี ไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าวันนี้เป็นยังไงวันนี้ก็อยู่ได้ก็ happy กับกับกับตรงนี้ซึ่งอยากจะบอกว่าสิ่งที่มากกว่าแค่อยู่ได้
ค่ะ
happy หรือเรียนรู้แล้วคือผมอยากขอบคุณวันนั้นที่ผมพยายามต่อต้านผมอยากขอบคุณแรงกดดันต่างๆทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเพราะว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโคตรโชคดีเลยคือผมโตไวกว่าคนวัยเดียวกัน ผมมั่นใจจุดนี้มาก
อ่า
ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่ามากๆ ผมได้เห็นโลกในมุมมองต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ด้วยรูปแบบงานที่ผมทำมันทำให้ผมได้ไปเจอคนเยอะมาก ถ่ายละครเรื่องนี้จบไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มนึงละครเรื่องใหม่ไปเจอผู้ใหญ่อีกกลุ่มนึงอะไรเงี้ยมันได้เจอคนเยอะมาก
ค่ะ
มันทำให้ผมได้เรียนรู้สังคมแบบไม่ว่าจะเป็นแค่ต่อหน้าหรือว่าเอ่อโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรก็ตามมันทำให้เราได้เห็นหมดเลย เราก็เรียนรู้ขึ้นจากเมื่อวานอย่างที่บอกในเรื่องนี้ด้วยในทุกๆวันเหมือนกันก็
อืม
happy มีความสุขดีแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วย
ก็เรียกว่าประสบการณ์ในวงการประมาณแปดแปดป
แปดแปดได้ จะเก้าแล้วแหละ
ี อ่า
เอ อโอ้ยพูดแล้วแบบรู้ไหมพี่ว่าแบบคำว่าแปดปีเก้าปีอ่ะผมยังจำแค่ภาพว่าผมเข้า จี เอ็ม เอ็ม วันแรกอ่ะแล้วผมไปสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจนวันนี้ผมก็เข้าไปสวัสดีทุกคนนะแต่จะมีบางคนอ่ะเดินมาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่จุดนี้แล้ววะ
อ่า แต่เราก็ไม่ได้โตมากเลยนะเพราะเราก็แค่ยี่สิบสี่เอง
ไม่ เรามากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวนี้พี่ทีมงานสมัยก่อนเราสวัสดีได้ทุกคนใช่ป่ะแบบสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีได้เราก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมแต่ว่าน้องใส่ชุดนิสิตมาน้องฝึกงานแต่เราแบบพี่ครับเออเอาอันนี้อันนี้ถ่ายยังไงนะครับแต่เขาใส่ชุดนิสิตคือเขาเป็นรุ่นน้องเราแล้วถูกป่ะแต่เราแบบ
ค่ะ ใช่
เอ้ยขนาดนั้นแล้วหรอบ้านะ
ไม่เพราะว่าอย่างวัยโอมอะถ้าเทียบกับทั่วไปแล้วโดยปกติก็คือเด็กที่เพิ่งจบใหม่เหมือนกันแต่ของเราก็จะเป็นเด็กจบใหม่ประสบการณ์เกือบสิบปี
ครับ ใช่ใช่สองปี ใช่ใช่คือเหมือนแบบว่าแต่เคว้งนะเชื่อปะตอนเรียนจบอะ
ทำไมทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น
เรารู้สึกว่าตอนเรียนจบคือเราก็ทำงานอยู่เรื่อยๆทุกๆวันเงี้ยแต่ว่าเพื่อนอะในที่เรียนมหาลัยด้วยกันเขาจะแบบกูไปสมัครงานไหนดีวะมึงทำงานอะไรวะ
ค่ะ อ่า
แล้วเราไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา
อืม
นึกออกว่าด้วยเราที่เราทำงานอยู่แล้วอะมันก็จะแบบเฮ้ยยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเราใช้วิธีไหนในการเข้าคุยกับเขา
ไม่เราไม่ใช้วิธีไหนเราเราเราฟังแต่เราไม่เข้าใจหรอกไม่เข้าใจเลยเขาแบบอะไร เอช อาร์ เอยอะไรเอยไม่เข้าใจหรอกเราฟังเราสิ่งที่เราคิดกลับมาคือเรางงก่อนตอนแรกว่าเฮ้ยเราเคว้งว่ะเฮ้ยทำไมวะเพื่อนมันไปสมัครงานกันอ๋อกูทำงานอยู่นี่หว่า
อืมอืม ใช่เพราะเราทำงานมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ กูทำงานอยู่นี่หว่าสิ่งที่พอพอ realize ตัวเองได้ปุ๊บกลับไปตั้งใจทำงานโฟกัสแล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแบบคูณเข้าไปด้วยนะเพราะเราแค่รู้สึกว่าเพื่อนเริ่มทำงานแล้วเราจะอยู่กับที่กว่าเดิมไม่ได้ละต้องขึ้นไปกว่าเดิมละต้องเดินหน้ากว่าเดิมละนี่
อ่า อืม ใช่ ใช่เพราะทุกวันนี้ก็มีคนเข้ามาใหม่ด้วยเนาะ
มันเป็นแรงผลักดันให้ผม ใช่ใช่ครับ
อ่ะเราคุยกันซีเรียสมาแบบนิดนึงอะเดี๋ยวเราขอไปชิวๆนิดนึง
ได้ ได้เลย
ทีนี้พี่อยากรู้ว่าการทำงานในวงการของเรามาเจ็ดแปดปีแน่นอนว่ามันมีทั้งประสบการณ์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีถูกต้องไหมคะทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าเหตุการณ์ไหนในกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายอะไรก็ตามที่โอมจำไม่ลืม
ครับ ครับผม เอาหลักๆสักสามจุดละกัน
ได้ค่ะ
ช่วงเฟสที่หนึ่งคือเออสี่เลยขอสี่
เออมีแถมอะ
เฟสแรกคือตอน Make It Right เนี่ยแหละ
ค่ะ
โดนว่าโดนว่าแล้วบอกว่า เอ่ออะไรสักอย่างแต่เรียกเรียกออกไปว่าเลยเขากำลังถ่ายถ่ายกันอยู่อยู่ๆผมโดนเรียกออกไปว่าแล้วก็ร้องไห้มันน่าจะมี footage อยู่ใน YouTube ด้วยอะ จริงอันนั้นคือจริงจังมาก
เป็นเบื้องหลังเลย
คือผมอะไม่ได้ไม่ตั้งใจนะพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอะเขาตั้งกองกันอย่างเงี้ยแล้วผมก็เดินเล่นเดินเล่นยืนยิ้มหัวเราะคุยกับคนนู้นแต่เราไม่รู้เรื่องเว้ยว่าเขากำลังตั้งใจทำงานแล้วเขาก็เรียกเราออกไปว่าจริงจังมากเลยแล้วเราก็แบบเสียใจอะเสียใจที่ว่าผมก็มานะพี่ผมก็อยากทำนะแต่ผมไม่รู้อะอันนั้นนะคือเฟสที่หนึ่งคือไม่รู้ก็เรียนรู้มากขึ้นว่าอ่ะนี่คืองานละเฟสที่สองคือตอนเชงเม้งพอได้เข้ามา
อ่าเข้าใจเพราะตอนนั้นเราก็เด็ก ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
จี เอ็ม เอ็ม พอเข้ามา
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม เชงเม้งเข้ามาเชงเม้งข้างหลุมผมครับอันนั้นคือเรื่องแรกเล่นกับพี่สิงโต เจอพี่แบ็กออฟอุ้มกับอันนั้นก็เป็นจุดที่โดนเหมือนกันอีกรอบนึงแต่ตอนนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจตอนนั้นคือตั้งใจแล้วทำไม่ได้
อืม
ยังยังทำไม่ได้ยังไม่เข้าใจขนาดนั้น
เพราะงานมันก็ยากขึ้นหินขึ้น
ใช่แล้วพี่สิงโตเขาก็มีประสบการณ์มากใช่ไหมมันก็
ค่ะ
เหมือนเหมือนมือไม่ถึงอ่ะอ่ะพูดตรงๆเลยก็เลยแบบเครียดไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามพยายามขึ้นกว่าเดิมจนสุดท้ายเราไม่ได้คิดหรอกว่ามันดีพอหรือยังแต่ผมแค่คิดว่าผมจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็โชคดีตรงที่ว่าผลมันก็ออกมาดีอะไรเงี้ยดีดีกว่าที่ที่เราทำได้จนจนออกมาเห็นงานก็โอเวอร์นะอะไรเงี้ยครับ มามา phase ที่สามไม่ได้โดนว่าแล้วแต่เป็น phase ที่จริงจังเต็มที่ขั้นสุดแล้ว
อ่า
ดิวไปด้วยกันนะภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต
ค่ะ
อันนี้คือจุด จุดอีกจุดหนึ่งที่ได้ต่อมาจากเชงเมงแล้วกันเชงเมงคือเราตั้งใจที่จะเป็นนักแสดงจริงๆละพอมาเป็นดิวอ่ะอ่ะคุณตั้งใจเรื่องนั้นมาปุ๊บเรื่องต่อไปหน้าอยู่ในโรงหนังนะเห็นทุกอนูนะ
มันจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปแล้วเปลี่ยนอะไรไปแล้วอ่า
ตอนที่ถ่าย close up อย่างเงี้ย หน้าอยู่ในโรงนะทุกคนเห็นใบหน้าแค่นี้นะจะเล่นยังไงอ่ะจะต้องทำยังไงผมทำการบ้านเยอะมากทุกๆอย่าง
อืม
เอาเพลงประกอบที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับที่เขาคิดว่าจะเอาเพลงนี้ประกอบเพลงฝรั่งอ่ะ มานั่งแปลทุกคำทุกคำเต็มหน้ากระดาษ
ค่ะ
แล้วก็มา analyze อีกทีว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรเพื่อให้เข้ากับตัวละครที่สุดทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ตัวละครตัวเนี้ยจนแบบ เนี่ยคือเข้าใจเลยว่าคำว่าการแสดงคืออะไรเป็นจุดที่ว้าวมากๆแล้วก็หลังจากดีลปุ๊บก็การทำงานแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจออีกเรื่องนึงคือ ten Year Ticket หนังรักเรื่องที่แล้ว
อืม
ที่ไปเข้าชิง Asian Television Award
ค่ะ
เรื่องนี้ก็กลายเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ ที่ผมตั้งตั้งเป้าไว้สูงมากว่าอ่ะอย่างน้อยๆต้องเข้าชิงสักรางวัลหนึ่งอยากพิสูจน์ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่คืองานกล่องว่า วันเนี้ยทำงานตอนนั้นมันประมาณหกปีหกปีห้าปีหกปีได้ขนาดไหนละปล่อยของให้เต็มที่ที่สุดโอ้โห พอผ่านจุดนั้นมาได้คือเข้าใจถึงความยากลำบากของงานคราฟต์จริงๆ
อ่า
งานแบบแต่ละอันที่ ถ้าเทียบกับเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยก็กว่าจะปั้นได้ทรงนี้กว่าจะวาดได้ทรงเนี้ยมัน
กว่าจะเออ
ที่เขาบอกว่ารูปที่เรามองเนี่ย เขาทำกัน สองสาม อาทิตย์เป็นเดือนก็ไอ้แค่เนี้ยแค่เนี้ย
แต่ความจริงแล้ว process ในการทำมัน
โอ้โหความจริงอะกว่าจะแบบคราฟมันออกมาได้แล้วนี่มันเป็นเรื่องของ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบเปลือกนอกมันเป็นเรื่องของ inner เรื่องของความรู้สึกภายในที่ต้องนั่งขุนออกมาไม่ได้เค้นออกมาแต่ต้องเข้าใจและเดินไปกับมันตลอดทุกวินาทีจริงๆมันเป็นยังไงก็นั่นแหละครับ
ใช่ใช่
สี่จุดแล้วกันในการแสดงที่โดดๆเลยที่ทำให้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมา
อืมก็เป็นช่วงเหตุการณ์ที่จำไม่ลืมเนาะว่าแบบ
ใช่ ใช่เป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงตึงแล้วกันช่วงไคลแม็กซ์ของอาชีพ
อืม
อ่าประมาณนี้ครับ
ว่าเราก็แบบได้เรียนรู้ได้อะไรในแต่ละ sequence นั้นๆเราต้องเจออะไรจนมันต้องแบบเหมือนไป
ใช่ใช่
crack อะไรบางอย่างในตัวเรา
ใช่มันไป crack บางอย่างเราปลดล็อกอะไรบางอย่างเราทำให้เราปลดล็อกศักยภาพบางอย่าง achievement บางอย่าง
เออ
ข้ามขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งหาอันต่อไปแล้วตอนนี้หาอยู่
หาอยู่ก็เพราะยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่หาอยู่ ใช่ครับยังมีไฟยังอยากยังอยากทำอะไรที่มันว้าวๆอยู่หาอยู่เหมือนกัน
อืม เพราะเราก็แค่อายุแค่นี้เองแค่ยี่สิบสี่ปียังเหลืออีกไกลกับอนาคตข้างหน้า
ใช่ ครับ พร้อมตลอดครับ ใช่ครับ
อืมทีนี้พูดถึงผลงานปัจจุบันที่เราเพิ่งมีแบบล่าสุดเลยนะคะกับซีรีส์เรื่องคนน่ารักมักใจร้ายเออเป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้เล่าพล็อตคร่าวๆให้ฟังก่อนดีกว่าว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ครับ ครับ ใช่ครับ พล็อตคร่าวๆมันเป็นเรื่องของผู้กำกับคนหนึ่งผมครับโอม ภวัตที่รับบทเป็นพี่ซันพี่ซันเป็นผู้กำกับแล้วพี่ซันก็ดันไปบังเอิญเจอกับน้องน้ำขิงในในในกองถ่ายที่ว่าคือยังไม่รู้จักกันแต่ว่าพี่ซันเขาไว้ถ่ายงานของเขาแล้ววันหนึ่งน้ำขิงหลุดเข้ามาในเฟรมหลุดเข้ามาในเฟรมแบบคนนอกวิ่งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม กำลังเดือดเดือดเลย
เออกำลังเดือดเดือดกองกำลังปะทุเลยเข้ามาทำไมโน่นนี่นั่นก็ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นน้องก็น้องน้ำขิงเป็นเป็นเป็นเด็กที่เอ่ออยากเป็นผู้กำกับกำลังจะเรียนจบพอดี
อืม
หาที่ฝึกงานอยู่เราเป็นผู้กำกับไงหวยดันมาตกที่เราอ่าประมาณนี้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 เขามาขอฝึกงานเราเราไม่รับ
เพราะเราก็ต้องดูแลน้องฝึกงาน เอาไม่รับ
อ่าไม่เราไม่รับประมาณนี้ประมาณนี้
แต่มันมีเรื่องที่ทำให้
ใช่ก็เรื่องนั้นแหละอะไรอย่างนี้ใช่ใช่แต่ไปรอดูกันต่อได้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นไปต่อยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
เออก็เดี๋ยว อ่าไปรอดูกันต่อ อืม งั้นถามในแง่ของวิธีการทำงานเพราะอย่างที่บอกว่าเราผ่านผลงานผ่านวิธีคิดผ่านนู่นนี่นั่นมาแล้วกับเรื่องนี้อะค่ะทำกันบ้านยังไงหรือว่าใช้แบบประสบการณ์ของเรายังไงในการแบบตีโจทย์การเป็นพี่ซันในเรื่องนี้อะค่ะ
ครับ เรื่องนี้ถามว่าจริงๆมันเหมือนจะง่ายนะดูเป็นเรื่องแบบว่าสบายๆเบาสมองแต่จริงๆสำหรับผมผมแอบเครียดนะ
อืม
ตอนครึ่งแรกใน
ทำไมคะ
ช่วงการทำงานเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานสบายๆมานานมากนึกออกไหมเราแบบจริงจังแบบไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ไม่จริงจังนะคือเราเราแบบเราอยู่ในโหมดดราม่าอะโหมดดราม่างานดราม่างานแบบ
อืม
tense เยอะๆอะไรเงี้ยมากๆแต่อันเนี้ยมันเป็น feel good อะ
รอมคอม
rom-com แต่ว่า character มันมีความดุ character พี่ซันมันมีความจริงจังมันมีความ contrast กับเรื่องก็คือคนใจร้ายในเรื่องแต่เรื่องมันน่ารักแล้วเราจะ
อืม ค่ะ
blend ยังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติเราจะ blend ยังไงให้มันดูมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้จากความดุและความน่ารักให้มันอยู่แบบไม่น่าเกลียดเพราะว่าถ้าเราดุมากคนก็เกลียดนึกออกไหมว่าแบบ
อืม เข้าใจใช่
ไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมต้องทำการบ้านเยอะมากก็ได้ น้องๆเพื่อนๆที่ใจดีอะพูดตรงๆใจดี
อืม
friendly ทำงานโมโนครั้งแรกเปิดใจรับเล่นด้วยทุกอย่างอะไรเงี้ยค่อยๆกล่อมเกลามากับอีกอย่างหนึ่งคือตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เกรี้ยวกราดอะไรแล้วไม่สามารถจะตะคอกอะไรได้มากมายขนาดนั้นถ้าไม่ได้ทำเล่นๆนะพอไปทำเป็นพี่ซันมันต้องแบบบ้าวอมันต้องแบบเฮ้ยทำอะไรวะ
อืม
โหมันยากมากพี่มันยากมากๆว่าเราจะน้องเดินมาเล่นด้วยสั่งคัดเดินมาเล่นน้องผู้หญิงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆถึงเข้าซีนมาทำไมออกไป
ก็คนละมูดกันเลย
ใช่ครับซึ่งมันมันยากมากในการแบบปรับเพราะว่าผมเวลาผมเล่นผมจะเอา
ค่ะ
inner ตัวจริงอะยัดเข้าไปด้วยนึกออกป่ะแถมเข้าไปผสมกันให้มัน
อ่า
blend เป็นมนุษย์อะ
ค่ะ
มันเลยแบบโอ้ด่าไม่ลงว่ะก็ต้องด่าต้องทำไงอะ
แต่ก็ต้องด่าตามบท
อืมกั้นใจช่วงแรกๆก็จะเป็นความฝืนๆเลยอะฝืนๆเลยว่าแบบกั้นใจด่ามันจะดูแบบแข็งๆดูแบบต้องไปหาลองไล่ๆซีนดูนะ <laughs> สุดท้ายก็กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้เรากลายเป็นคนที่จริงจังขึ้น
แต่สุดท้ายก็ทำออกมาได้ อืม
เออเป็นคนที่จริงจังขึ้นในชีวิตเป็นคนที่กล้าตัดสินใจเฉียบขาดมากมากๆอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ก็ต้องไปดูแหละว่าน้องโอมกับพี่ซันเนี่ยจะเบนเข้าหากันยังไง
ใช่ ใช่ตอนนี้คือถ้าถามว่าโอมตอนนี้ที่นั่งคุยกับพี่คือมีความเป็นพี่ซัน blend เข้ามาอยู่ในตัวแล้วนะ
อิน character เลย
ไม่ได้อินครับแต่ว่าเราเก็บบางบางอย่างของพี่ซันมาใช้เช่นการตัดสินใจ
อืม
สมัยก่อนผมจะเป็นคนที่อะไรก็ได้ครับยังไงก็ได้ครับแล้วแต่ครับได้ครับได้หมดครับเดี๋ยวนี้ผมจะแบบเออขอโทษนะครับอันนี้ขอแบบนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ยังไม่ชอบครับเนี่ยจะเริ่มมีความกล้าตัดสินใจได้แต่ไม่ได้แบบน่าเกลียดนะคือไม่ได้เข้าไปหาพี่ซันแบบอันนี้ไม่เอาไม่ใช่
ก็คือจริงจังในการทำงานด้วย เข้าใจค่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
<laughs> เราก็ดึงด้านดีๆของพี่ซัน
คือเราดึงด้านที่ดีของเขามาใช้กับกับอีกเรื่องนึงก็คือเอ่อเรื่องเรื่องการมองภาพแบบโดยกว้างของพี่ซันที่เขาจะต้องมีมุมมองต่างกันเป็นผู้กำกับเนาะ
ค่ะ อืม
เราได้เรียนรู้มันก็ทำให้เราเห็นภาพนั้นเวลาเราทำงานอื่นหรือเราทำงานของตัวเองอะถ่ายแบบถ่ายซีรีส์เราก็จะเห็นภาพง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่กำกับตัวเองคือเอามาทำแล้วก็ถ้าเรื่องต่อไปปุ๊บก็ขายผู้กำกับว่าผมมีภาพแบบนี้ในหัวด้วยอะพี่นอกจากแค่บทอะพี่ว่าไงอะไรอย่างนี้ก็ดีครับส่งผลดีต่อการทำงานด้วยครับขอบคุณมาก
อื ม ค่ะเมื่อกี้น้องโอมพูดมาคำหนึ่งก็คือเพิ่งได้มาทำงานกับโมโนเรื่องแรกได้เหมือนมาเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆด้วยถูกไหมคะ
ๆครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างกับการได้มาทำงานร่วมกับโมโน
เอาจริงๆตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจริงๆผมก็ดูช่องโมโนมาตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนยังไม่มีแบบพวกแพลตฟอร์มออนไลน์อ่ะจะดูหนังก็ต้องเปิดช่องโมโนใช่ป่ะก็จะเปิดดูแล้วก็จะแบบ
ค่ะ ค่ะ
<tsk> เอ้ยช่องนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่วันหนึ่งพอได้มีโอกาสมาทำงานด้วยก็ก็ก็เกรงเพราะว่าเราอยู่อยู่ จี เอ็ม เอ็ม มาประมาณห้าปีละ
ค่ะ
ออกจากบ้านในรอบเท่าไหร่ไม่รู้ปกติก็จะเล่นแต่ซีรีส์ในค่ายใช่ป่ะออกจากบ้านเฮ้ยทำไงวะปรับตัวไม่ถูกแล้วแบบพอยิ่งโตยิ่งไม่ค่อยได้เข้าสังคมใหม่ๆก็จะเจอคนที่เหมือนจะรู้จักอยู่แล้วแต่อันเนี้ยคือละลายเลยนับศูนย์ทุกคนน้องน้องเขาก็ไม่สนิทกันเองด้วยนะเพราะน้องเขาก็เพิ่งเข้ามาใหม่กันอะไรเงี้ยเออคือแบบโหนับศูนย์เลยแต่ทุกคนเปิดใจที่จะ
อืม อ่า เพื่ออ่า
เรียนรู้ที่จะแบบเอ่อรู้จักกันอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่น่ารักมากๆของกองนี้ทำให้การละลายพฤติกรรมง่ายมากบวกกับแกปอายุที่ไม่ได้ห่างกันมากจนเกินไปอะไรเงี้ยครับพี่ๆผู้ใหญ่ก็น่ารักพี่ผู้ใหญ่ก็ช่วยพี่โปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเขาก็
ค่ะ
นี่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 จนสุดท้ายเราก็น่าจะกลายเป็นตัวกลางเลยแหละที่ดึงทุกคนให้มาคุยกันด้วยความที่อยากให้กองมันบรรยากาศดีให้มันมีความสุขด้วยตาม
อืม
mood เรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งกองที่ทำงานจบมาได้ทั้งเรื่องดีๆในการใช้ชีวิตเนอะจากเมื่อกี้ที่บอกไป ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้ง ความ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 คิดถึงอะคิดถึงบรรยากาศแบบเนี้ยกองถ่ายที่
ค่ะ
ที่มีความสุขมากๆวันปิดกล้องมันมันเหมือนกับมันไม่ต่างอะไรกับผมปิดกล้องกับเพื่อน จี เอ็ม เอ็ม เลยอ่ะอันนี้ถ้าพูดตรงๆนะวันปิดกล้องอะความรู้สึกมันมันแบบนั้นเลยอ่ะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ยากกว่าตรงที่ว่าเฮ้ยจะจบเรื่องนี้ไม่ได้เจอแล้วอ่ะ
เราจะไม่ได้เจอแล้ว
แล้วจะอีกโอกาสเท่าไหร่จะได้กลับมาทำงานแบบนี้อีกอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบนั้นด้วยมันก็ดึง
อืม
mood กลับไปเหมือนสมัยก่อนเหมือนกันที่อ่ะอย่างตอนถ่ายดิวไปด้วยกันนั้นภาพยนตร์จบปุ๊บก็ไม่ได้เจอใช่ปะ
ค่ะ
feel นั้นเลย
เพราะมันก็เหมือนแบบมาทำงานด้วยมาเล่นกับเพื่อน่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึง ใช แล้ววันนี้พอก็ได้กลับมาเจอประทับใจมากทุกคนเหมือนเดิม
อืม
ทุกคน friendly เหมือนเดิมไม่มีใครเปลี่ยนไปไม่มีใคร แบบเปลี่ยนไปอ่ะ
อ่าเข้าใจได้
ปกติคนเรายิ่งผ่านเวลามันจะยิ่งเปลี่ยนไปหรือว่าแบบเจอกันมันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ผมกล้าพูดเลยว่าเหมือนเดิมแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมีรอบ premiere อีกรอบนึงที่ต้องออกไปข้างนอกไปไปเจอแฟนๆด้วยกันผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นวันที่สนุกมาก
ค่ะ <laughs>
จากเพื่อนๆที่ได้เจอกันวันนี้
อืมเข้าใจนะพอน้องโอมเล่าแบบถึงวิธีการทำงานทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งอยากทำให้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้เลย
ครับ ครับ ใช่อยากอยากให้ดูครับมันไม่ใช่แค่ว่าพวกเราตั้งใจทำงานพวกเราแบบใส่กันเต็มที่ทีมทีมตั้งใจหรือว่าต่างๆนานาผมว่าสิ่งหนึ่งที่คนดูจะได้รับจากเรื่องนี้คือคือทุกวันนี้คนเรามันก็เหนื่อยมากเนาะเราก็เครียดมากกับชีวิตในแต่ละวันแล้วผมว่า
ค่ะ
เรื่องนี้จะทำเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างที่หายไปจากจากจากความเหนื่อยล้าของคนได้อันนี้ในมุมมองของผมเลยนะอารมณ์เหมือนว่าเราเหนื่อยมากๆต่อให้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วกลับไปเปิดการ์ตูนดูอะ
อืม
ใช่ มันจะได้ได้ mood ความอบอุ่น ความ
ค่ะอืม
น่ารัก ความ feel good ที่ที่ ที่เติมเต็มให้เรายิ้มได้ ให้เรามีความสุขกับมัน enjoy ไปด้วยกัน ดื่มด่ำไปด้วยกัน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ จุดหนึ่งเรื่องนี้มอบให้ได้เลยครับ
ติดตามที่ Monomax
ติดตามได้ที่ Monomax ครับ
ดูได้ที่ Monomax เท่านั้น
ครับผม
จริงๆอยากคุยอีกเยอะมาก
อยากคุยได้เลย
แต่ว่าเวลาจะหมดแล้วอีกนิดนึงขออีกนิดเดียวเท่านั้น
มา ได้เลยครับ
อยากรู้ว่าที่ผ่านมาในช่วงแบบ ยี่สิบสี่ ปีของเรากับมากกว่า ยี่สิบสาม เรื่องทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์เนี่ย
ครับ
ความภูมิใจของเราในอาชีพนี้ในการทำงานของเราตรงนี้ค่ะ
ความภูมิใจของเราในอาชีพนี้ในการทำงานตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้าตัดคำว่าแบบพวกรางวัลพวกอะไรเงี้ยออกไปผมว่าผมได้รู้จักตัวเอง
อืม ค่ะ
มากๆนี่คือความภูมิใจที่สุดของผมแหละผมรู้ว่าผมเป็นใคร ผมชอบอะไรจากงานตรงนี้
อืม
จากการได้ discover จากการเป็นนักแสดงแล้วได้ไปไปเล่นเป็นตัวละครนู้นตัวละครนี้ได้ไปเป็นคนนั้นคนนี้ ได้เจอคนมากมายได้เจอ feedback ต่างๆมันทำให้เราค่อยๆหาจุดหนึ่งที่อยู่ลึกๆในใจของเราว่า
ค่ะ
โอมจริงๆคือใครโอมจริงๆชอบอะไรโอมจริงๆเป็นยังไงจนเจอเนี่ยคือรางวัลของตัวผมที่ผมได้ซึ่งมันได้มาเมื่อไม่นานมากมานี้ด้วยแล้วมันมันมันไม่ได้คือจะบอกว่ายังไงดีถ้าปีหน้าพี่ถามคำถามนี้ผมก็จะเปลี่ยนคำตอบว่า
อืม อ่า
ปีปีหน้าผมก็ได้ใหม่อะไรเงี้ยแต่
เพราะเราก็มีประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาอีก
ใช่แต่ว่าวันเนี้ยผมมั่นใจว่าผมรู้จักตัวเองมากมากพอที่จะบอกว่านี่คือ
ค่ะ
รางวัลของตัวผมขอบคุณวงการนี้มากๆด้วยครับ
ค่ะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาคุยกันเป็นเกียรติมากกับพี่เหมือนกัน
ครับ วันนี้ก็รายการนี้มีสาระที่สุดแล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ เล่นเล่นกับน้องๆไงมีความสุขกันใช่ขำๆอันนี้ก็แอบแบบจริงจังนิดนึงอะไรอย่างงี้
ค่ะ ขำๆ ขำๆเออ เอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาคุยกันใหม่
ได้ได้เลยครับติดต่อไปได้เลยครับพร้อมเลยครับ
โอเค ได้ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องโอมมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
สรุปว่าพี่จะไม่ให้หนูฝึกผู้ช่วยใช่ไหมคะ
พี่มะนาวครับคือ สวัสดีครับคุณพ่อ
แกสนิทกับเด็กนั่นปะ
เสียเวลาจังเลยเนาะ
เรื่อง common sense แค่นี้ยังไม่รู้ จะไปทำผู้ช่วยได้ไงวะ
ไอ้ผู้กำกับคนเนี้ยมันต้องเป็นโรคจิตแน่ๆ
พรุ่งนี้รถจะออกจากบริษัทตีสี่ครึ่งถ้าจะไปก็ไปเตรียมเสื้อผ้า
ผมก็ชอบมะนาว
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ ฝันดีนะ
แพตตี้ดีใจต่างหากที่ได้ร่วมงานกับมืออาชีพ
เฮ้ยนี่มันตัวลายชัดๆ
เฮ้ย นี่คุณขี่รถภาษาอะไรของคุณเนี่ย
นี่
อีกแล้วเหรอ
ขอบคุณที่สอนงานน้ำขิงนะคะ
บางทีเธอมันมีใจ แต่บางครั้งก็ว่าแรงๆซะจนกลัว อยู่ดีๆก็ทำให้สับสน เธอชอบทำให้ปวดหัว จะเล่นจะชัวฉันมันตามไม่ทัน บางวันเธอก็ใจดี และมีความน่ารักให้ฉันได้แอบปลื้มหัวใจ แต่บทจะใจร้ายก็เกือบทนไม่ไหว ก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร คนน่ารักมักใจร้ายจัง